นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกำลังจกกักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณเนในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเราน่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพน,นั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบรุรุษเรืตศรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่าม,มา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พรศกแม่ธรณีสอดพร้พอมกับเรานะฮะ <c oughs> Gracias.